เอาละนะผมขอเกริ่นก่อนนะครับ เออเกมนี้จะเป็นเกมที่มี flashlight และเออเป็นเกมแนวประมาณแบบว่า horror แบบว่าเป็นแนว draw แต่มันจะมีแบบว่าประมาณสาม choice ให้เลือก ก็นะผมเออก็นี่เป็นหลังจากที่อัดคลิปนี้เสร็จนะนะ และก็ตอนนี้ก็กำลังจะพยายามตัดต่อนะหวังว่าคุณผู้ชมก็จะเข้าใจกันนะครับ ก็นะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นโรคที่แบบว่า เจอ flashlight แล้วแบบว่าว้าแบบว่าแบบว่าถ้าบอกยังไงดีอะแล้วมันแบบว่าอันตรายต่อสุขภาพก็ปิดไปได้เลยก็ได้ หรือจะไม่ดูแล้วไปดูคลิปอื่นของอื่นก็ได้ไม่ได้ว่ากัน ไม่ได้ว่ากัน เออนะ ก็ประมาณนี้เกมนี้มีชื่อว่า Cross Door เดี๋ยวจะช่วยดูประมาณนั้นนะ ก็ไปดูกันได้เลย เฮ้ย อันนี้เกมนี้มีชื่อว่า Cross the Door Cross Door อะไรสักอย่างจำไม่ได้ ความจำสั้นสงสัยถ่ายช็อตไปเยอะหน่อย แล้วก็ไปเข้าค่ายไม่ได้เข้าค่ายสามวันสองคืนปวดห่วยอะไรไหมเออมี flashlight ในเกมนี้มี flashlight อ่า your headphone for better experience ก็คือใช้โฟน เอ่อ ใช้หูฟังเพื่อประสบการณ์ที่ดี หรือเปล่า มันคือเกมอะไรอะ เรากำลังขับมอเตอร์ไซค์แบบ พี เอ็น จี ไปอยู่ อ่าฮะ แม่ Honey where are you it is already dark and you still uh, I'm on my way just something came up something came up you were supposed to come straight home after work I know I know I I'm almost home I promise almost home it's it been hour when you already and I went out with some friend I didn't want to worry you What you seek out instead of coming home That is unacceptable I'm sorry I just I wanna I wanted uh, A little fun. A little fun. Do you even understand how worried I was? Yes, I know. I won't do it again. เหมือนว่าเขาจะอยากไปหาอะไรสนุกสนุกทำกับเพื่อนแล้วแม่เขาเรียกให้กลับบ้านไล่ให้กลับบ้าน เอ่อภาษาต้องเรียกว่ายังไงเดียเหมือนกับว่าแม่เขาต้องการให้กลับบ้าน ประมาณนั้นนะ โอ้ อิเซไคไหมอิเซไคไหม ไปฟาร์มเวลกัน <laughs> ไม่อิเซไคโอ้ยเปรต อ่า This is a story of a day that changed everything after the crash he awoke awoke เหรอ Awoke from coma to a world that felt both familiar and strange เอ่อนี่คือเรื่องราวของ เอ่อนี่คือเรื่องราว ของใน เอ่อแบบว่าในวันที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปหลังจากที่เขาถูกชน เอ่อแล้วตื่นจากโคม่า ไปสู่ในโลกที่แบบว่า feel feel both อะเอ่อ familiar and strange ก็คือรู้สึกแปลกอะแปลก โลกมันแปลกไป An apparition appear quiet and distant show him the weight of choice he had never known. ไปไม่ได้ แต่ฟังออก <laughs> ก็แหมเนาะ It is possessed by teaching without word, leaving him with a sense of responsibility he could not ignore. เหมือนว่าจะเป็นความกดดันเอ่อ teaching without word ก็คือ ความกดดัน ความกดดัน อะไรวะ ความกดดันสอนอะไรเนี่ย สอนอะไรวะ สอนโดยที่ไม่มีประโยค สอนโดยที่ไม่พูด สอนโดยที่ไม่ประโยคอะไรวะ Now he moved carefully, guided by something unseen, shaped by the reason it left behind. เขาเริ่มเคลื่อนที่ เคลื่อนที่เหรอ ไม่สิ เขาเริ่มไปอย่างระมัดระวังตาม ตามบางอย่างที่มองไม่เห็น Shaped by the reason เอ่อ ด้วยเหตุผลบางอย่าง it left behind มันทิ้งเอาไว้ มันทิ้งไว้ข้างหลัง อะไรสักอย่างเนี่ย This was his vision. นี่คือมุมมองของเขา หรือแบบว่า เอ่อ ที่เขาเห็นจากตาของเขาอะ And it began from the twin of a door คงอันนี้ไม่รู้อ่ะ door คงคืออะไร และมันเริ่มต้น อืม จาก twins คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ อ่ะ มาดูกัน เกมนี้ก็ไม่รู้ด้วย ก็แค่ เอออยู่ดีๆ เห็นเกมนี้น่าเล่นดี อัปเดตก็ไปเล่นเลย มีโอกาสสูงที่เกมนี้มันจะเป็น horror ก็ไม่ได้อ่านเหมือนกันว่า description มันอ่านเกมยังไงไม่รู้ ไม่ได้อ่าน description ในเกมนี้มาดิ คีย์บอร์ด คอม เก้าอี้ จอคอม You're awake good คุณตื่นแล้วดี อ่า กดคลิกที่คีย์บอร์ด อ่า Oh Spectre Eye you are properly confused ใช่ รู้สึกแปลกใจมากเลย โอ้ อ่า อันนี้ก็เป็นชื่อนะ Spectre Eye คุณ คุณน่าจะแปลกใจมาก Probably confused คุณน่าจะแปลกใจ อืมอะไรวะเนี่ย อ่านยังไง ชั้นสาม เอส ซี ชั้นสาม Score ยินดีต้อนรับสู่ Pocket Dimension เอ่อมิติ มิติ เอ่อ มิติอะไรวะ เขาจำเขาเรียกว่าอะไรวะ มิติพกพา เขาเรียกว่ามิติพกพาใช่ไหมวะ Pocket Dimension Yes you are stuck not my not my fault ใช่ ใช่ คุณติด ไม่ใช่ความผิดของฉัน อ่า เข้าใจอยู่ I shouldn't be talking to you ฉันไม่ควรที่จะพูดกับคุณ แล้วมาพูดทำไมวะ But there is a way out แต่มันมีทางออก Every space has three parts ทุกๆ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ space เนี่ย ทุกๆ เอ่อ ที่แน่ๆมาอ๋อ เขาเรียกว่าอะไรวะ ทุกๆพื้นที่จะมีสาม อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ part ไอ part นี่คือแบบว่าไอชิ้นส่วน ชิ้นส่วนน่าจะได้แหละ สาม สามชิ้นส่วน ชิ้นส่วน ชิ้นส่วน โอ้ย One move you forward one move forward you forward the other loop อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะไปยังไงอะ Nothing hurt you it just one time ไม่มีอะไรทำร้ายคุณ มันแค่ต้องการเวลา Trust your gut. เชื่อในกระเพาะ เชื่อในกระเพาะของคุณ What the heck? Pick what feel safe or happy. เลือกว่าคุณรู้สึกปลอดภัยหรือ happy อ่า Don't stop moving. อย่าขยอย่าหยุดเดิน อย่าหยุด อย่าหยุดขยับ อย่าหยุด เออเขาเรียกว่าอะไรวะ อย่าหยุดเคลื่อนที่ They are watching us. มันกำลังมองจับ มันกำลังจับตามองเราอยู่ So be quick. เออเขาเรียกว่าอะไรวะ ซึ่งเร็ว เอ่อ ให้เร็ว I hope you escape. ฉันหวังว่าคุณจะหนีออกได้ And I hope we never meet again. และฉันหวังว่าพวกเราจะไม่ได้เจอกันอีก หมายความว่าไงวะ Good luck Spectre Eye. เอ่อเขาเรียก เอ่อนั่นเราเป็น เอ่อ ขอให้โชคดี Spectre Eye Spectre Eye นี่ก็ชื่อตัวเรา เอ่อ character เองอะชื่อ character เราอะ name nickname nickname ใน Roblox อะก็เนาะมา O W look up right click You can hold F keyboard to guide your flashlight. Allow object area. Search ได้ ได้ crowbar มาหนึ่ง มีอะไรบ้างเอ่ย มีแค่ไม่กี่อย่างใช่ไหม เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปทางนี้กันดูก่อน ไม่แน่ใจว่ายังไง Searching แบตเตอรี่ ดูเหมือนว่าในที่นี่มันจะไม่มีอะไรมากนะทางนั้นไม่ ทางนั้นใช้ crowbar ได้ ไป กดตัว F ค้าง กดคลิกขวาแล้วก็กดตัว F ค้างได้ ตัวนั้นมีลูกกระตา อ่า เซิร์ชได้ปะ ไม่ได้เนาะ ยังไงกันดีอะ มีสามประตูให้เลือก ลูกกระตาเหรอ อ่ะ เลือกอันนี้ ไม่แน่ใจนะว่าเกมนี้มันเป็นยังไงกันแน่ ถ้าเกิดว่าเราเลือกผิดหรือเปล่า มันมีให้เลือกผิดใช่ไหม ไม่แน่ใจแฮะ ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีอะไรใช่ไหมเอ่ย ไม่มี อืม ดูเหมือนว่าเขาจะให้เราจริงๆ หรือว่าทางนั้นดีอะ เราตามแสงไฟแสงไฟไปดีกว่า ไป ทางซ้าย เอาละมาอยู่ในห้องนี้ มองขึ้นข้างบนไม่มีอะไร มีกล่อง ไป เซิร์ชกล่อง แบตเตอรี่มาหนึ่งอัน ไม่มีอะไรใช่ไหม มีอะไรใช่ปะ เอาตรงกลางไป ไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาบอกว่าให้เราหาทางออก อะ นั่นกล่อง แบตเตอรี่มาหนึ่ง มีเก้าอี้อยู่สองบานทางนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรแฮะ บอกขึ้นข้างบนเราไม่เห็น ดังนั้นเดี๋ยวเราขอเลือกไปทางนี้ เพราะว่ามันมีต้นไม้อยู่ด้วย มีต้องเราต้องหาวิธีหาเหตุผลมารองรับด้วยอะดิ มา ทางนี้ มีชั้นวางของ มีกระเป๋าเซิร์ชไม่ได้ คือข้อมูลไม่มีอะไร เพราะเรามองไม่เห็นด้วยแหละ มีเก้าอี้ล้มอยู่สองตัว มีต้นไม้อยู่สอง มีป้ายตรงนั้นอยู่อีกหนึ่ง เอาล่ะ ดูเหมือนว่าเราจะเลือกไปตรงกลางก็แล้วกัน ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเราเลือกผิด นี่คือสิ่งที่เราจะถูกทำให้ ดูเหมือนว่าเราน่าจะตายถ้าเกิดว่าเราเลือกผิด อ่ะ มาดูกัน Your survival for สองร้อยเจ็ด second คุณเอาชีวิตรอดได้ สองร้อยเจ็ดวิ อ่ะฮะ You made it to six door คุณทำได้หกประตู คุณไปได้หกประตู อันนี้ anomaly ขีด B สิบสอง Mercury แปดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ Hollow Warning Experiment B สิบสอง will station themselves behind an object, especially areas such as this that it will be completely invisible almost none that is until has successfully captured it is. Listen for breathing as the two that depend being invisible it doesn't it does not อือฮึเราจะต้องฟังเสียงหายใจปะปะหรือยังไง ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ อืม เกมก็น่าจะมีประมาณนี้แหละก็นะวิดีโอนานๆไม่ได้ เดี๋ยวจะไปเล่นเกมอื่นต่อ เดี๋ยวจะไปหาเกมอื่นมาเล่นต่อด้วย ก็คงจะมีประมาณนี้อ่ะ ขอขอบคุณมากเลยนะที่มาดูกัน ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำซะด้วยสิก็แหมเพิ่งจะออกมาจากค่าย เอาล่ะ แค่นี้แหละ ขอบคุณ แป๊บหนึ่ง ออกเลยได้ไหม แค่นี้แหละเนาะ